สวัสดีครับ ผม มาแจ้ง เบื้องต้นนะครับ กับทางด้าน ผู้ที่ติดตามเราหรือไม่ก็นักเรียนนะครับว่าช่วงที่สถานการณ์โควิดนี้สตูดิโอ Dream Art ช็อปทำศิลปะเนี่ย มีประกาศยังไงจะมาได้ไหมหรือทำอะไรยังไงจะเรียนต่อได้ไงช่วงที่ ทุกคนก็ต้องติดสถานการณ์เหมือนกันใช่ไหมครับก็ต้องอยู่บ้านนะครับไม่ว่า ออฟฟิศหรือตัวต่างจังหวัดหรือแม้กระทั่งในกรุงเทพ ปิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ความร่วมมือนะครับ ทีนี้แล้วเราจะทำยังไงดีในช่วงที่เราอยู่บ้านหรือไม่ได้ไปทำงานหรือว่า อยากจะมาเรียนอย่างเงี้ยสำหรับผมเรามีคือเราจะใช้ออนไลน์แทนครับเพราะว่าสตูดิโอก็ต้องให้ความร่วมมือกับทางด้านทางการด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราต้องการ ให้เชื้อเนี่ยมันหายไปเนี่ยเราก็ต้องร่วมมือทุกฝ่ายอย่างจริงจังผมก็เลยมองว่า เราใช้เทคโนโลยีมาทดแทนครับเช่นใช้เฟซก็คือเฟซออนไลน์ใช่ไหมครับนักเรียนทุกคนก็อยู่ในออนไลน์อยู่แล้วผมก็เปลี่ยนจากการที่เราต้องมาเรียนที่สตูดิโอเป็นผมเนี่ยเข้าไปสอนทุกวันนะครับเหมือนก็ ต่างแค่บรรยากาศเราดูหน้าจอแล้วทำไปด้วยใช่ไหมครับบวกกับผมก็จะไปทุกวันเลยเป็นรายการแบบให้นักเรียนได้อยู่บ้านแล้วก็ฝึกทำแล้วก็สนทนากันอยู่ในนั้นใน กลุ่มคอร์สออนไลน์ใช่ไหมครับ ก็ ช่วยได้เยอะนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ได้ขาดตอนและแถมก็มีเวลาฝึกกับมันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแจ้งเข้าไปที่ไลน์กลุ่มบอกว่า จะเรียนเรื่องอะไรเวลาไหนใช่ไหมครับแล้วก็สตูดิโอก็เงียบอยู่แล้วเพราะว่ามีนักเรียนที่มาอยู่อยู่แล้วก็อยู่กันแค่ 6-7 คนก็ไม่ออกไปไหนนะครับอยู่ด้วยกันก็อยู่ที่นี่ทำข้าวกินกันแล้วก็ส่วนทางด้าน เพจนะครับผมก็มองว่าในสถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่ว่าแค่ Dream Art หรือว่านักเรียนนะครับที่ว่าต้องติดสถานการณ์นะครับคนภายนอกคนที่ติดตามต่างๆก็ติดใช่ไหมครับเราก็เลยมองว่า เราก็ต้องที่เท่าที่สตูดิโอ Dream Art จะช่วยสังคมได้เนี่ยผมก็มีความสามารถความรู้เพียงแค่ ศิลปะใช่ไหมครับผมก็เลยว่า เดี๋ยวผมจะออกมาทำคือเอาคลิป นะครับมาทยอยลงให้ทางบ้านเนี่ยได้ศึกษาศิลปะไปด้วยใช่ไหมครับช่วงที่อยู่บ้านเนี่ยคนที่ชอบก็จะได้ หันมาวาดรูปฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายไปแปะที่หน้าเพจบ้างไปแปะที่ YouTube บ้างนะครับเดี๋ยวจะเริ่มทำตั้งแต่พรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวถ่ายทำแล้วก็วางแผนกันนะครับก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยนะครับเราให้ความร่วมมือกับทางรัฐทางหน่วยงานรัฐใช่ไหมครับคือไม่ออกไปไหนนะครับ แล้วก็อย่างน้อยเราก็มีเวลานะครับพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสด้วยการไปมาฝึกฝนศิลปะส่วนทางบ้านก็ลองเรียนรู้ดี ศิลปะดูก็ได้นะครับถึงจะเป็นอาชีพอะไรทุกคนสามารถเขียนได้นะครับอย่างแต่ที่แน่ๆคือมันช่วยในเรื่องของสมาธิได้ดีมันช่วยในเรื่องของการได้อยู่กับตัวเองใช่ไหมครับเขียนผ่านทางด้านสุนทรียะฟังเพลงบวกกับเขียนรูปอยู่บ้านก็ได้นะครับฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่ายเราจะมาแปะที่หน้าเพจนะครับเป็นการช่วยเหลือสังคมเท่าที่เราจะทำได้ในรูปแบบนี้ใช่ไหมครับผมเรียกว่าสถานการณ์แบบนี้เราควรจะช่วยกันนะครับช่วยเท่าที่ผมทำได้ นะครับไม่ได้มาที่จะมา อะไรที่ ไปฉาบฉวยเป็นวิกฤตเปล่าเลยครับมันฟรีทุกอย่างนะครับที่หน้าเพจแล้วก็ส่วนนักเรียนก็ที่เรียนอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ไปที่ออนไลน์นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามา เจาะลึกกันวันต่อวันทั้งวันเลยนะครับจากเรียนนี่ก็ไปอยู่ที่ออนไลน์ใช่ไหมครับแล้วก็ส่วน ทางบ้านเป็นไงครับผมก็จะเอาคลิปนั้นมาให้ทางบ้านศึกษากันต่อนะครับเราก็สังคมเดียวกันช่วยกันใช่ไหมครับเราช่วย ตามกำลังที่เราจะทำได้นะครับ ก็เลยมาแจ้งไว้นะครับให้ทราบนะครับว่าหลังจากนี้นะครับคนภายนอกไม่ต้องเข้ามาแล้วและคนภายในก็ไม่ต้องออกไปนะครับให้ความร่วมมืออย่างจริงจังนะครับ ถ้าเราคิดว่าอยากจะให้มันหายไป โรคนี้หายไปเรานะครับอย่าเพิ่งมองไปถึงเรื่องเงินเรื่องทองก่อนนะครับเราต้องรับผิดชอบช่วยทางสังคมด้วยกันการร่วมมือเพียงแค่ร่วมมือนะครับแล้วก็เพียงแค่ว่าเราก็เปลี่ยนจากจุดนี้นะครับมาทำจุดนี้แทนเพื่อที่เราจะได้เป็นไงครับ พลิกวิกฤตก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำแบบนี้นะครับคืออยู่บ้านมันโรคมันก็ไม่แพร่กระจายต่อครับเพราะฉะนั้นผมดีมอาร์ตนะครับก็เลยมาแจ้ง ให้ทางบ้านทราบนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยเอาคลิปลงครับผมขอบคุณครับ